โอเค สวัสดีครับ พบกับ MedSalmon นะครับตะลุยโจทย์ NL สองนะวันนี้เป็น day ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง แล้วนะครับ ก็ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหานะครับ พี่ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับ แล้วก็เพื่อเวลามีคลิปใหม่ๆเนี่ยน้องก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับอ่ะก่อนที่จะเข้าเริ่มทำโจทย์กันนะ ถ้าน้องคนไหนเนี่ยที่เวลาน้อยพี่แนะนำว่ากรอไปในช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยเพื่อฟังเฉลยแล้วก็สรุปประเด็นสำคัญได้เลยนะครับ แต่ว่าถ้าน้องๆคนไหนเนี่ยที่พอมีเวลานะพี่ก็แนะนำว่าให้ลอง pause วิดีโอนะก็ลองคิดเองทำเองก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยค่อยไปลองฟังเฉลยพร้อมกันนะครับอ่ะ เราดูโจทย์ข้อนี้กันเลยนะครับ เป็นผู้ป่วยหญิง ยี่สิบสาม ปี มีไข้หนาวสั่นมา ปวดเมื่อยตามตัวนะครับ อ่อนเพลียมา ห้า วัน ช่วงนี้ก็มีใช้ประจำเดือนใช้ tampon นะครับ <coughs> ก็คือผ้าอนามัยแบบสอดนั่นเองนะครับ ตรวจร่างกายเนี่ยมีมีไข้นะ สามสิบแปดจุดเก้า มี บี พี เนี่ยให้มี hypotension เลยใช่ไหม แปดสิบแปด ห้าสิบห้า เนี่ย heart rate ก็เร็วนะครับ หนึ่งร้อยสิบห้า ตรวจร่างกายมีมี confusion นะ แล้วก็มี widespread macular blanching erythroderma ก็คือตัวแดงๆนะครับ erythroderma ก็คือ มีแบบตัวแดงแบบ เกือบทั้งตัวนะครับ นะตรวจร่างตรวจแลบเนี่ยก็จะมี white blood cell เนี่ย หมื่นเจ็ดนะครับ white blood cell สูง neutrophil predominate นะ ถาม diagnosis นะครับ อันเนี้ย keyword เนี่ยก็คือ ถ้าเกิดมีพวก erythroderma นะ มี บี พี drop นะ อันเนี้ยก็จะ suspect แล้วพวกแบบ Staphylococcal toxic shock syndrome นะ อาจจะยังไม่นึกถึง Staphylococcal ก็ได้แต่ว่าเป็นพวกกลุ่ม toxic shock syndrome นั่นเองนะครับ เพราะว่า keyword มันต้องให้มาแล้วเรื่องของ บี พี เนี่ยนะครับ แล้วก็ erythroderma นั่นเองนะครับ คือ toxic shock syndrome เนี่ยจริงๆเนี่ยมันมันเกิดจาก toxin producing bacteria นะครับ ก็คือพวก Staphylococcal aureus นะครับ Staph aureus เนี่ยจะเป็น common นะครับ ส่วน Strep pyogenes เนี่ยก็เป็นได้เหมือนกันนะ อืม มันจะ associate กับพวก tampon นะ nasal packing traumatic wound นะที่จะเกิดได้นะครับ อ่ะ clinical จะเป็นไงก็จะมีไข้นะ มี hypotension diffuse erythroderma นี่แบบนี้ erythroderma ตัวแดงนะครับ แล้วก็จะมี desquamation เนี่ยหนึ่งถึงสองสัปดาห์ตามมาหลังได้นะครับ แล้วก็ strawberry tongue ก็มีได้เหมือนกันนะครับ และ key สำคัญก็จะมี multi organ involvement นะครับ <coughs> จริงๆ มันจะต้องมีบอกด้วยว่าเกินกี่ organ system นะครับ แต่ว่าไม่เป็นไร นะครับบางทีอาจจะมีแบบคลื่นไส้อาเจียนอะไรอย่างนี้นะครับ ตรวจร่างกายมา มี มีหลาย organ involvement อะไรพวกนี้นะจะให้พวกนี้มา แต่เราก็ไม่ต้องจำรายละเอียดขนาดนั้นว่ากี่ออแกนอะไรพวกนี้เกณฑ์อะไรยังไงไม่ต้องรู้นะครับ ดูแค่ว่า ดูโจทย์แล้วเขาเออมีหลาย organ system involved เว้ยอะไรเงี้ยนะครับ แต่สังเกตเห็นว่ามี strawberry tongue ด้วยเห็นไหม มี desquamation อะไรพวกนี้ มันคล้ายคลึงกับอะไร คล้ายคลึงกับ scarlet fever นั่นเองนะที่เรา เจอกันในคลิปที่แล้วใช่ไหมครับ ที่จะมี strawberry tongue มี Pastia line นะครับ พวกนี้ นะแล้วก็ sandpaper like rash ใช่ไหมครับ อันนี้จริงๆมันก็จะมี ผื่นที่มันคล้ายๆกับตัวของ Scarlet Fever ได้เหมือนกัน แต่ว่า keyword ที่มันจะเพิ่มให้มาเนี่ยก็คือต้อง hypotension แน่ๆนะครับ อันเนี้ยดังนั้นเราก็จำไปเลยว่า clinical คล้ายๆ Scarlet Fever แต่มี hypotension นะครับ ประมาณนี้ อ่ะอันนี้ก็ strawberry tongue เนาะ นี่อาจจะมีเนี่ยมี conjunctival involvement อย่างเงี้ยครับ อืม นี่ erythroderma นะครับ อาจจะไม่ชัดเท่าภาพภาพนี้นะเนี่ย erythroderma ชัดเจน แล้วก็มี desquamation ได้นะครับหนึ่งถึงสองสัปดาห์ตามมา นี่ investigation เนี่ยก็จะเป็นพวกแบบส่งพวก culture นะครับ จะเป็น blood culture ด้วย แล้วก็ร่วมกับซอสที่เราสงสัยว่าจะเป็นซอสของ infection นะครับ เช่นสมมุติ <coughs> เขาใช้ tampon อ่ะพวกนี้เราก็อาจจะแบบตัวของอ่า vaginal นะครับ swab อะไรพวกนี้นะครับ นี่ work up แล้วก็ work up พวก organ involvement ต่างๆนะ ซี บี ซี coag liver function test B U N creatinine E L I พวก blood gas C V K U A พวกเนี้ยนะครับ อันนี้ก็คือ work up for organ involvement นะครับ ถ้าเกิดโจทย์ให้มามีมี hypotension มี strawberry tongue มี erythroderma อ่าแล้วอาจจะเพิ่มพวก lab ของอ่าต่างๆมา ซี บี ซี coag อะไรพวกเนี้ยนะแล้วผิดปกติเนี่ยเราก็จะนึกถึงพวกอะไรครับ toxic shock syndrome นั่นเอง treatment เนี่ยก็ supportive ก็คือพวกต้อง admit I C U เลยนะ พวก ไอ วี fluid vasopressor เนี่ย อันนี้ต้องให้ เพราะว่า ไอ วี fluid เนี่ยมักจะไม่ค่อย response นะ อืม ต้องให้พวก vasopressor อะไรร่วมด้วยนะ ก็ต้องดูดู เอ บี ซี เอานะครับ แล้วก็ที่สำคัญต้อง remove source infection ด้วยว่าจะเป็น nasal packing tampon อะไรพวกนี้นะครับ ที่เราสงสัยนะ antibiotic เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่าเราสงสัยเป็นแบบ staphylococcal หรือว่าเป็น strep นะครับ ถ้าเป็น staph เนี่ยก็ให้พวก cloxacillin clindamycin บวก clindamycin นะ ถ้าเป็น strep เนี่ยก็ก็ให้ penicillin G นะบวก clindamycin นะครับ ก็ประมาณนี้ครับอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูโจทย์กันนะครับ ก็คืออ่ะอย่างข้อเมื่อกี้นะ ที่มีไข้หนาวสั่นปวดเมื่อยอะไรพวกนี้ก็เป็น prodrome เนี่ยอ่อนเพลียอะไรพวกนี้นะครับ แล้วช่วงนี้มีประจำเดือนใช้ tampon อันนี้ก็ให้ risk factor มาตรวจร่างกายมีไข้นะครับ แล้วก็ hypotension เนี่ยแล้วมี confusion ด้วยนะครับ ก็ erythroderma นี่ ซี บี ซี ก็โชว์ว่ามี infection นะ bacterial infection จริงๆ ก็ตอบ Staphylococcal toxic shock syndrome นะครับ นี่ผู้ป่วยหญิง ยี่สิบ ปีมีไข้ hypotension refractory ต่อ fluid resuscitation ก็คือให้ ไอ วี fluid แล้วไปแล้วก็ไม่ค่อยขึ้นนะ บี พี ตรวจร่างกายมีไข้อ่า บี พี บี พี drop นะครับ แล้วก็มี heart rate เร็วนะอ่า respire ยังดีอยู่นะครับ มี conjunctivitis ด้วยนะครับ แล้วก็มีอ่า diffuse macular erythroderma แล้วก็ strawberry tongue มีประวัติว่าปวดเมื่อยตามตัวท้องเสีย สาม วันก่อน มีประจำเดือน สี่ วันก่อน และใช้ tampon อ่ะมันก็ให้ risk factor มาเรื่อง tampon นะทำ diagnosis ก็ชัดเจนเลยว่า erythroderma hypotension เนี่ยนะครับ แล้วก็มีหลาย organ involvement นะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ conjunctiva ใช่ไหมมี จี ไอ นะท้องเสียนะ strawberry tongue พวกนี้นะครับ ก็ชัดเจนว่าเป็น toxic shock syndrome นะครับอ่ะทบทวนนะครับ toxic shock syndrome นะ keyword ก็คือมีพวกไข้ hypotension นะ erythroderma นะครับ แล้วก็อาจจะมี multi organ involvement นะครับ ที่เราต้องหา keyword ในโจทย์นะครับ treatment เนี่ยก็พวกอ่า supportive เนี่ยก็สำคัญนะ พวก ไอ วี fluid vasopressor อะไรเงี้ย และที่สำคัญก็ต้องให้ antibiotic นะครับที่ cover ด้วยนะครับ ถ้าเกิด <coughs> สงสัยเป็น staph toxic shock syndrome ก็คืออะไรครับ ก็คือตัวของ cloxacillin บวก clindamycin นะ แต่ว่าถ้าเป็น strep นะครับก็จะเป็น penicillin G บวก clindamycin นั่นเองนะครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับ toxic shock syndrome นะครับ ก็ล้อๆไปกับ scarlet fever เพิ่มขึ้นมาก็คือมี hypotension ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าน้องคนไหนมีข้อสงสัยตรงไหนก็คอมเมนต์ถามกันใต้คลิปนี้ได้เลยนะ แล้วเดี๋ยวพี่จะหาเวลามาตอบให้นะครับ อ่ะโอเค แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ใน day ร้อยยี่สิบสามนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ